เรื่องเล่าชาวตำบลด่านใน ชื่อเรื่อง ไปตามหาความฝันที่บ้านพระ เสียงทีวีในบ้านหลังเล็กๆดังแว่วมา พร้อมเสียงหัวเราะสดใสของเด็กหญิงตัวน้อย วัยแปดขวบ นั่งจ้องจอทีวีตาเป็นประกาย รายการประกวดร้องเพลงที่เธอชื่นชอบกำลังออกอากาศอยู่ เด็กหญิงเป็นเด็กที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ แม้ว่าเธอจะมีขนาดตัวเล็ก แต่เสียงที่ออกมาจากใจเธอก็เปล่งประกายอย่างมั่นใจ ตั้งแต่เธอยังเล็กๆ เธอก็ชอบจับไมค์เล่นร้องเพลง ตามจังหวะที่เห็นในทีวี ไม่ว่าจะเป็นรายการ ไมค์ทองคำเด็ก ดวลเพลงชิงทุน หรือแม้แต่ซุปเปอร์สิบ ทุกครั้งที่ได้เห็นเธอทำท่าจับไมค์เลียนแบบนักร้องดังๆ หัวใจของยายเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ยายจ๋า หนูอยากขึ้นเวทีแบบนี้บ้าง เด็กหญิงพูดพลางจับไม้กวาด ทำท่าเป็นไม้ร้องเพลงตามนักร้องในจอ ยายมองหลานสาวอย่างเอ็นดู นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หลานสาวพูดแบบนี้ เธอรักเสียงเพลงมาตั้งแต่เล็ก แต่การไปประกวดในเวทีใหญ่ๆ มันไม่ง่ายเลย เรื่องค่าเดินทางก็เป็นอุปสรรคใหญ่ของครอบครัว ยาย ถ้าหนูได้ขึ้นเวทีจริงๆเหมือนพวกพี่ๆในทีวีจะดีแค่ไหนนะ เอ็งชอบร้องเพลงขนาดนี้ ถ้ามีประกวดใกล้ๆบ้านก็คงดีเนอะ ยายยิ้มพลางลูบศีรษะหลาน โอกาสที่ใกล้บ้าน วันต่อมา เพื่อนของลูกสาวยายส่งข้อความมาทาง เฟซบุ๊ก บอกว่ามีงาน พี เอ็ม เค Open House เปิดโลกวิชาการ เปิดบ้านแห่งการเรียนรู้สู่คุณภาพผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่โรงเรียนบ้านพระมะขามสามัคคี และในงานมีประกวดร้องเพลงสำหรับเด็กป หนึ่ง ถึงป หก ในสังกัดสพปนครราชสีมาเขต ห้า ยายจ๋า หนูสมัครได้ใช่ไหม เด็กหญิงตาโตด้วยความตื่นเต้น ยายอมยิ้มก่อนหันไปถามเพื่อนของลูกสาวเพื่อให้แน่ใจ หลานฉันเรียนอยู่โรงเรียนบ้านดอนด่านใน จะสมัครได้ไหม ได้สิยาย ขอแค่เป็นนักเรียนในเขตห้าก็สมัครได้หมด ยายยิ้มอย่างโล่งอก แบบนี้หลานสาวของเธอจะได้ขึ้นเวทีที่ใฝ่ฝันเสียที เพื่อนร่วมทางที่ลังเล เด็กหญิงรีบไปบอกข่าวดีกับมะปราง เพื่อนที่อยู่ละเลิงพิมาน ซึ่งเป็นเด็กขี้อายมาก มะปราง ไปสมัครด้วยกันนะ แต่เราร้องไม่เก่งหรอก มะปรางพูดเสียงเบา ไม่เป็นไร เราซ้อมด้วยกันได้นะ ถ้ามีเพื่อนไปด้วย เรากล้าขึ้นเวทีแน่นอน ยายยิ้มมองเด็กๆที่จับมือกันอย่างมุ่งมั่น ถึงแม้จะไม่รู้ว่าผลการประกวดจะออกมาเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือ การกล้าที่จะก้าวออกไปตามหาความฝัน มีเวทีใกล้บ้านแบบนี้แล้ว ต้องลองดูสักตั้ง ยายคิดในใจ ขณะที่เสียงร้องเพลงของเด็กหญิงเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ยายหยิบมือถือ มาเปิดดูรายละเอียด ขอเชิญนักเรียนที่สนใจ เข้าร่วมการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก เนื่องในกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ โรงเรียนบ้านพระมะขามสามัคคีในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชิงถ้วยรางวัลจากดร.ปฐมเกียรติชัยคำผู้อำนงยอการสพปนครราชสีมาเขต ห้า เงื่อนไขการรับสมัครอ่านได้ด้านล่างนี้ เตรียมตัวตามเงื่อนไขการประกวดนะ สมัคร สามถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงเรียนบ้านพระมะขามสามัคคี ประกวดวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรุณากรอกข้อมูลผู้สมัครให้ครบถ้วน สามารถดาวน์โหลดใบสมัคร แล้วกรอกข้อมูลถือมาในวันประกวด พร้อมด้วยไฟล์คาราโอเกะเพลงที่ใช้สำหรับการประกวด แล้วเจอกันวันงานนะคะ เอ งานนี้ประกวดร้องเพลงอย่างเดียวเหรอ ยายเลื่อนดูข้อมูลใน เฟซบุ๊ก ของโรงเรียนบ้านพระมะขามสามัคคี ดูรายละเอียดของงาน ขอเชิญร่วมกิจกรรม พี เอ็ม เค Open House นิทรรศการเปิดบ้านวิชาการ เปิดโลกวิชาการเปิดบ้านแห่งการเรียนรู้สู่คุณภาพผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านพระมะขามสามัคคีในวันศุกร์ที่วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมที่น่าสนใจการแข่งขันประกวดร้องเพลงนิทรรศการแสดงผลงานนักเรียนการแสดงพิธีเปิดจากกลุ่มสาระศิลปะ วิทยาศาสตร์ กิจกรรมซุ้มเกม เปิดโรงสีวิถีพอเพียงตลาดนัดปฐมวัยและอื่นๆอีกมากมาย พบกับกิจกรรมต่างๆมากมายตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นต้นไป พิเศษ เพียงลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมผ่าน คิว อาร์ Code ก็สามารถลุ้นรับเกียรติบัตร อ้าวแบบนี้ ยายต้องเตรียมชุดไว้ใส่ไปงานนี้แล้วล่ะ ที่มา หนุ่มน้อยบ้านพระ เรื่องเล่าชาวตำบลด่านในภาคที่สอง ติดตามฟัง เรื่องเล่าชาวตำบลด่านในภาคที่สองได้ที่นี่ทุกวัน จนกว่าจะเลิกเขียนจ้า